โครงการคนละครึ่ง พลัส ถูกประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก ซึ่งเป็นโครงการที่มีผลกระทบต่อประเทศในหลายมิติทั้งในเรื่องของการใช้จ่ายและการสร้างรายได้จากข้อมูลที่ประชาชนเผยแพร่พบว่าคนละครึ่ง พลัส ใน เจ็ด วันมีรายได้กว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับประเทศทั้งในเรื่องของการขายสินค้าและการขายสินค้าออนไลน์ทำให้มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมีจำนวน แปดแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายทั่วประเทศที่ได้รับการตรวจสอบและเข้าร่วมโครงการแล้วทำให้มีรายได้ที่สะสมภายใต้โครงการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของก หาระใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพและมีความสะดวกสบายสำหรับประชาชนทั้งเงินที่ภาครัฐร่วมจ่ายและเงินที่ประชาชนจ่ายเองทำให้มีการใช้จ่ายที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพสำหรับประชาชนในการขายสินค้าและการขายสินค้าออนไลน์ทำให้มีการขายสินค้าออนไลน์ที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพสำหรับประชาชนในการขายสินค้าและการขายสินค้าออนไลน์ทำให้มีการขายสินค้าออนไลน์ที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพสำหรับประชาชนในการขายสินค้าและการขายสินค้าออนไลน์